นะคะเข้ามาเปรี้ยนๆอยู่ในเมืองบ้างแล้ว
นั้นมันสมบูรณ์ 100% นะครับ
เป็นระดับอีเวนต์คือระดับ1ใน 42
อยู่แล้วนะครับแต่เราจะทำอย่างไรที่จะ บริหารจัดการ นะครับในการบริหารจัดการของพวกเรานะครับซึ่งกับเราได้ เขาได้รับความพึงพอใจ ภาคีเครือข่าย นะครับแล้วก็จะได้ร่วมรับผิดชอบกับพวกเรา ชุมชนตามเส้นทาง ชุมชนในเมือง
ให้ท่านที่อาจจะยังไม่เคยทราบว่ากิจกรรมนี้นะระดับ final ก็คือที่มองบลังนะคะของเราก็ภาพถัดไปค่ะ ก็ปีนี้นะคะมีนักกีฬา top 6 นะคะ top 6 นะคะเพิ่ม600ถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเริ่มมีเข้ามาแล้วจะมีนักกีฬาระดับโลกของเวียดนามเข้ามานะคะจากลิทัว
ตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 29 นะครับที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมการ
อาจารย์สั่งได้อยู่นะสั่งแต่ว่ามาหลังแก ยังไงโครงการ
อืม อร่อยจริงเพราะว่าสามคำแล้ว